จิกตรงหัวครับจิกที่เส้น ครับ กรีดอย่างนี้แล้วน้ำยางสิไหลดีครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับเนาะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สวนยางครับไร่ธัชชานนท์ กรีดยางมีดแรกครับผมของรอบ เก็บขายไปเมื่อวานนี่ครับได้หกร้อยกว่ากิโลนะยาง อย่างประมาณพันต้นนี่แหละครับ ได้หกร้อยกว่ากิโลเนาะ ได้ได้เยอะสุดในรอบปีเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ ครับ อีกมาครับ ซอยครับ เป็นบางๆซอยเร็วๆนะครับ แล้วก็มาชาตรงจะสุดเนาะ ต่อครับ แสงสว่างก็ต้องใช้แน่นิดนึงครับผมช่วงเช้าอย่างนี้ก็ต้องใช้แสงสว่างเหมือนกันนะเพราะว่า แสงสว่างก็เป็นสำคัญให้กันครับในการกรีดยางเนาะ ถึงเช้าแล้วเราก็ต้องส่องไฟครับจิกตรงหัวครับจิกที่เส้น ครับ กรีดอย่างนี้แล้วน้ำยางสิไหลดีครับผม ยิ่งมันแท้อากาศเย็นช่วงนี้หน้าหนาวนี่พฤศจิกาแล้วครับ ไหลไวครับ ดิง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 เลย ก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพนะครับผมช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเย็นแล้วล่ะ กรมอุตุประกาศว่าหนาวเต็มตัวแล้ว เมืองเลยหน้าดวนนี่ก็ หนาวแล้วครับ คืนลมแห้ง ว่าช่วงหลังลงไปกรีดยางกัด ลมกับหมดไปครับ เวลาจับปีผมจับแบบนี้แหละครับมือขวานำหน้ามือซ้ายตามหลังเนาะประคองที่ครับ หน้ายางก็จะเรียบสวยแบบนี้แหละครับ มีก็ซี่คอมเมนต์ว่า <laughs> หน้ายางสวยระดับเซียนเลย หน้ายางอย่างเซียน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปกะ ขอบคุณหลายๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเนาะขอบคุณทุกๆท่านครับ จิกหัวครับ ช่วงหน้าหนาวนี่พยายาม จะเบียดลึกครับผมจะเบียด ได้เบียดเนื้อเยื่อเจริญเข้าไปเยอะเนาะเพราะว่า อากาศเย็นแล้วมันก็เป็นอากาศหน้าหนาวนี่มันเป็นอากาศที่แห้งครับ มันเป็นอากาศแห้งแล้วมันจะทำให้หน้ายางเข้า ตรงผิวน้ำเลี้ยงนี่มัน มันยุบหายไปเลยเลยครับมันจะแห้งมันจะเป็น ยางหน้าแห้งไปแต่มันก็ว่าแม่นว่าหน้าตายหรอกมัน หมายถึงผิวมันไม่งอก มันจะเหมือนเรากรีดบาดแต่เรากรีดไม่ได้บาดหรอก มันจะคือเขากรีดบาด อืมกรีดบ่ฮอดสั่งมันเดี๋ยววันหน้าเขาเรามาซ้ำใหม่ ในรอบหน้าเราก็มาซ้ำใหม่ให้มันฮอดมาให้มันถึง พี่น้องเขามาชมแล้วก็ นำเทคนิคเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆที่แนะนำครับไปปรับใช้ในการกรีดยางของตัวท่านนะครับในสวนเนาะ เพื่อการพัฒนา ฝีมือของเราขึ้นไปเรื่อยๆครับ เราจะได้เป็นเซียนในการกรีดยางเนาะสำหรับท่านที่เป็น เซียนอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะเข้ามารับชมคลิปเนาะที่สละเวลาอันมีค่าของท่านมา รับชมคลิปให้ผมนะครับเนาะ หนึ่งไลค์ของท่านก็ ค่ามาม่าหนึ่งห่อเอ้ยหนึ่งเส้น <laughs> บ่พอห่อสำ หนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ครับ ให้มีกำลังใจทำงานครับผมหาคลิปดีๆให้ชมกัน ที่มีคลิปแนวสวนยางนี่แหละครับ นานๆที่จะมีคลิปอื่นเข้ามาปะปนน้ำครับผม เทคนิคกรีดยาง หนายางช่วงนี้เป็นหนาปีที่สามแล้วนะหน้าปีที่สามแล้วมันก็จะอยู่ต่ำนิดนึงครับ ปีหน้ายางได้ขึ้นหนาก็จะขึ้นหน้าใหม่แล้ว ปีนี้ก็น่าจะ ปีหน้าจะครึ่งปีอาจจะได้กรีดอยู่ หน้าต่ำๆก้มๆนี่แหละ แบบว่าก้มสุดๆเลย แต่ว่าอย่างม้วนนี่กับว่าเป็นยางแก้หรอกครับเพิ่งเป็นยางเปิดกรีดปีแรกเอ้ย หน้าแรกอยู่เนาะหน้าแรกปีที่สามครับ ปีที่สาม ยางก็ค่อนข้างจะมีน้ำเลี้ยงเยอะ ครับ ยางเป็นยางหน้าแรกอยู่จังบ่ขึ้นหน้าสองเทียเลย มาครับต้นสุดท้ายกันแล้ว ต้นสุดท้ายแล้วต้นสุด ครับต้นสุดท้ายกันแล้วครับ จิกหัวครับจิกหัว ถ้ามันบ่ถึงเขาก็ซ้ำไหมครับมันบ่ถึงบันไดนะเห็นปะมันไม่เยอะออกมาแล้วก็ซ้ำเข้าไปใหม่ นะครับบ่ถึงแล้ว นี่ก็ ซอยระนาบมาเลย เออโอเค เรียบร้อยสลับเช้านี้ครับผม ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะได้กรีด วันเว้นวันแหละครับเพราะว่ามันเป็น หน้าหนาวแล้วเพราะไม่มีฝนแล้วเราก็กรีด กรีดทุกไม่ได้ว่าแม่นว่า หมายถึงกรีดต่อเนื่องครับไม่ได้หยุดเนาะเพราะว่าก็กรีดสองพักหนึ่ง ว่ามีฝนมาพาให้เราได้หยุดสามสี่มื้อต่อกันกับกรีดเรื่อยๆครับ ก็จะได้น้ำยางหลายแน่เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันสิออก ออกเยอะกว่าหน้าฝนเพราะว่าเออหน้าฝนก็ออกดีอยู่แหละแต่ว่า ส่วนหลายๆฝนมันสิล่างมันสิบ่ทันฝนเนาะ เอออากาศหน้าหน้าฝนมันก็สิร้อนๆครับ แต่น้ำเนี่ยน้ำยางมันก็ได้ดีแหละ แล้วก็สู้หน้าหนาวบ่ได้เพราะว่าหน้าหนาวนี่ ท่ออากาศไอ้ท่อยางมันสิเปิดขยายกว้างครับขยายกว้างแล้วก็ กว่ามันจะปิดท่อยางมันก็ใช้เวลานานเนาะ ก็คือว่าหน้าหน้าหนาวนี่น้ำยางสิได้เยอะครับผม มันจะได้เยอะกว่าหน้าฝนนะ โอเคครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปไปก่อนท่านผู้ชมที่แวะ แวะมารับชมคลิปนะครับเนาะ ที่สละเวลาอันมีค่าหันมาให้กำลังใจครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ครับผม ชาวสวนยางนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด ติดตามครับกด subscribe อย่าลืมกระดิ่งครับผม กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปถัดไปที่จะอัปโหลดให้ดูนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ